อ่านต่อในบทที่ 4 ค่ะ วาร์ปหัวใจตัวเอง มาในหน้าที่ 71 จิตเหนือสำนึกคือจิตที่ทำให้เราคิดได้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความสมดุล เต็มไปด้วยความมีเหตุมีผล เต็มไปด้วยสติปัญญาความหยั่งรู้ในชีวิตอย่างแท้จริง เราจะปลดปล่อยลดละขัดเกลาเจียระไนและหล่อหลอมจิตวิญญาณของเราอย่างไร จะต้องใช้หัวใจแบบไหน ใช้จิตวิญญาณแบบไหนจึงจะหล่อหลอมจึงจะเข้าถึงจึงจะตระหนักรู้ความสามและสามารถสลายอัตตาตัวตน ลดความเย่อหยิ่งความจองหองความอวดดี เข้าถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนศิโรราบกับชีวิต และจิตวิญญาณของเราได้ เราจะต้องใช้หัวใจอย่างไร จะต้องรู้สึกกับมันอย่างไร จึงจะปลดปล่อยความโง่เขลาความงี่เง่าที่มันเกิดกัดกินดวงวิญญาณของเราให้สูญเสียความคุณค่าของความเป็นมนุษย์ คุณค่าที่เราถูกล่อลวงถูกมอมเมามาตลอดเวลาตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ ว่าคนที่มีความร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายนั้น คือคนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่คู่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้มากกว่าคนทั่วไปที่ใช้ชีวิตอย่างเหนื่อยยาก เราจะต้องใช้หัวใจแบบไหน จะต้องใช้หัวใจอย่างไรจึงจะเอาชนะความโง่เขลาความเห็นแก่ตัว เอาชนะความเจ้าอารมณ์ความจู้จี้ขี้บ่นหรือนิสัยที่ชอบตำหนิติเตียน วิพากษ์วิจารณ์ตัดสินและหลงติดอยู่กับมายาของโลกที่ทำให้เราชอบชี้ผิดชี้ถูกชอบเลือกข้างทำให้เราติดกับดักอยู่กับความเป็นคนดี เป็นคนที่สมบูรณ์แบบทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีของจริงหรือของปลอม ไม่มีคนจริงหรือคนปลอม ไม่มีคนที่ใช่หรือไม่ใช่ เป็นอะไรก็ได้ ขอให้เราเป็นตัวของตัวเอง เราเป็นในสิ่งที่เราเป็น แล้วเราก็จะเป็นในสิ่งที่เป็นเรา นี่คือกระบวนการ นี่คือการเข้าสู่กระบวนการวาร์ป โค้ชการสั่นสะเทือนอานุภาพของจิตวิญญาณในระดับของควอนตัม ในระดับของจิตเหนือสำนึกของจิตสำนึกใหม่ ของการค้นพบตัวตนที่สูงส่ง Higher Self ที่ทำให้เราไม่ติดกับดักของข้อจำกัดฟูมฟายอดควรหรือใช้ชีวิตอย่างพร่ำไปวันๆ พร่ำบ่นไปวันๆ หมายถึงการเข้าถึงชีวิตที่เรารู้สึกว่าชีวิตทุกลมหายใจเราเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เต็มไปด้วยสีสันและเหตุปัจจัยที่สอดคล้องกับความปรารถนาของเรา แค่ได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าสูดอากาศพิเศษ อากาศบริสุทธิ์ สัมผัสกับแสงแดดในยามรุ่งอรุณ มีเวลาใช้เท้าเปลือยเปล่าย่ำอยู่บนยอดหญ้าที่เต็มไปด้วยหยาดน้ำค้าง ทำให้เรารู้สึกถึงความชุ่มชื้นแห่งชีวิต มีเวลาเล่นโยคะ เก็บกวาดบ้าน ทำอาหารให้กับตัวเอง ดูแลเอาใจใส่ชีวิตให้มากขึ้น รับผิดชอบงาน และสร้างสรรค์ผลงานหรือผลลัพธ์ที่มีคุณค่าเพื่อสนองตอบกับเจตจำนง เพื่อให้เรารู้สึกกับชีวิตได้อย่างไม่มีขีดจำ กัดไม่มีข้อแม้หรือข้ออ้าง กับความสำเร็จที่เรามักจะติด กับดักอยู่กับมันอยู่กับความคิดที่ครอบงำเราอยู่ตลอดเวลาถึงเวลาจำเป็นที่เราจะต้องเป็นนายเหนือโชคชะตาเราจะได้รู้สึกกับสายฝนที่มันชุ่มฉ่ำเพื่อสัมผัสกับเสียงภายในของหัวใจถึงเวลาที่ แล้วที่เราจะต้องรู้สึกกับความเป็นธรรมดาที่ใช้ชีวิตแบบไร้ตัวตนไม่ต้องโอ้อวด ไม่ต้องโอ้อวดไม่ติดกับดักอยู่กับภาพลักษณ์กับเปลือกกับสิ่งที่ผู้คนหรือโลกชื่นชมสรรเสริญเราเมื่อเราเป็นในสิ่งที่เขาเชื่อหรือสิ่งที่เขาต้องการให้เราเป็นเราอะเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆไม่ใช่เป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราเป็นแล้วพยายามยัดเยียดหรือว่าเรียกร้องให้เราเป็นแค่เราอะมีเวลาฟังเสียงหัวใจของเราเหมือนได้สัมผัสกับเสียงของสายลมเสียงใบไม้ที่ปลิวผ่านเมื่อต้องหยาดฝนที่กำลังโปรยปลายลงมาจนทำให้หัวใจของเราชุ่มฉ่ำทำให้ลมหายใจของเราเกิดความตื่นรู้ในชีวิตทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตที่แท้จริงชีวิตที่เราไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นอะไรทั้งนั้นเป็นแค่คนธรรมดาที่รู้ซึ้งถึงคุณค่าของตัวเองเป็นเพียงแค่ชีวิตและจิตวิญญาณที่มันกำลังตื่นขึ้นจากความหลับไหลมันเป็นความรู้สึกที่ผมกำลังสัมผัสกับหัวใจของตัวเอง เป็นความรู้สึกที่ผมเพียรพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อที่จะรู้สึกกับชีวิตสัมผัสกับจิตวิญญาณของตัวเอง เพื่อจะปลดล็อกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้ออกจากโลกเก่าให้ค้นพบจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราให้รู้สึกกับชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง เป็นความรู้สึกที่เราจะต้องเอาชนะใจตัวเราเองให้ได้ ซึ่งอยู่เหนือความเชื่อที่เราจะเข้าถึงกฎแห่งจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูดที่มันสั่นสะเทือนและพลิ้วไหวอยู่ในสายเลือดในลมหายใจในจิตวิญญาณของเรา อยู่ในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่เรากำลังรู้สึกและสัมผัสกับชีวิตของเรา ความรู้สึกนี้มันทรงพลังยิ่งนักมันกำลังวาร์ปจิตวิญญาณของเราให้ออกจากความฝันกำลังปลุกจิตใต้สำนึกของเราให้ตื่นและกระปรี้กระเปร่าทำให้ความรู้สึกของชีวิตเราทุกคน กำลังทำให้ความรู้สึกของชีวิตเราทุกคนได้รู้สึกกับชีวิตที่ทรงพลังอย่างแท้จริงเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย เต็มไปด้วยคุณค่าเต็มไปด้วยเหตุผล เป็นพลังงานของความสำเร็จที่กำลังเข้าถึงหัวใจพรุ่งนี้มาต่อนะคะในหน้า70